สวัสดีนะครับ วันนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องของระบบน้ำ นะครับ โดย ใช้ timer ตั้งเปิดปิดนะครับ ตั้งเปิดปิด ตัวนี้นะครับเป็น timer นะครับของจีนตัวละประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทถึง ร้อยถึงสองร้อยครับ ไม่เกิน สองร้อย บาท นะครับ ตัวนี้ ผมใช้กับเครื่องปั๊มน้ำนะครับหนึ่งแรง อัตราการปั่นน้ำก็อยู่ที่ หนึ่งร้อย ลิตรต่อ หนึ่ง นาทีนะครับ เพื่อปั๊มน้ำนะครับมาใส่ถัง พักน้ำที่อยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็น้ำก็จะทำงานอยู่นะครับ ปั๊มก็จะอยู่ใน นู่นนะครับที่ ดำๆนี้ครับเป็นเป็นปั๊มน้ำก็สูบน้ำขึ้นมานะครับ มาใส่ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำไปที่มีสปริงเกอร์ที่ ต้นมะนาวอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็กอไผ่แล้วก็ ต่างๆนะครับ เรามาพูดวันนี้นะครับที่จะมาพูดถึงก็มาพูดเรื่องของ timer นะครับ timer เนี่ย ผมก็ใช้ timer แค่นี้นะครับ ด้านซ้ายเนี่ยนะครับ ก็ต่อนะครับ ต่อจากคัทเอาท์ไฟลงมานะครับทำมาแบบบ้านๆนะครับ แล้วก็เข้ามาที่คัทเอาท์ตัวนี้นะครับ เป็นตัวสับสวิตช์ นะครับ ตัวสับสวิตช์ ตัวที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ไล่สายไฟมานะครับแล้วเข้า timer นะครับ timer เนี่ย หน้าที่คือตัดไฟครับ ตัดไฟให้ปั๊มทำงานกับไม่ทำงาน อันนี้เป็น timer แบบตั้งเวลานะครับ สามารถตั้งได้ น่าจะประมาณ แปด เปิดปิดได้ประมาณ แปด ครั้งนะครับ แล้วก็ต่อสายสายเขียวเนี่ยครับ ไปที่ ปั๊มนะครับ ไม่ได้ผ่าน magnetic หรือ อุปกรณ์อื่นๆใดๆนะครับ นอกจากไอ้เจ้า timer ตัวนี้เลยนะครับ หน้าตาผมก็เอาใส่กล่องไว้นะครับ เพราะว่าบ้านผมยังสร้างไม่เสร็จยังไม่มีฝานะครับอ่ะวิธีการทำงานของเขาทำอย่างไรนะครับ ดูที่ตรงนี้นะครับ ปุ่มสีแดงเนี่ยเป็นปุ่มที่ manual auto manual นะครับ จะเป็นปรับให้เป็น manual หรือว่าจะปรับให้เป็น auto ก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับ สมมุติเรากดปุ่มสีแดงหนึ่งครั้ง มันจะขึ้นตรงนี้ว่า off นะครับ สถานะก็จะปิดนะครับ ตอนนี้ห้าโมงยี่สิบสองนะครับ ถ้าเรากด off เนี่ย มันก็จะปิดการทำงาน ปั๊มน้ำก็จะไม่ทำงาน ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะขึ้นมาที่ auto auto ตัวเนี้ยมันจะทำงานอย่างไร มันจะทำงานต่อเมื่อเราตั้งค่าที่ตรงตัว P เนี่ยนะครับ เราจะให้ เราจะให้ปั๊มน้ำทำงานตอนหกโมงเช้าวันจันทร์ทุกวันนะครับ ทุกวันต่อสัปดาห์ทำงานนะครับ จะขึ้นหนึ่ง on ตรงนี้นะครับหกโมงเช้ากดอีกทีนึง นะครับ ถ้าเราจะปรับตัวนี้เราก็ปรับนะครับ เป็นหกโมงถ้าเรากดตัว H ก็เป็นชั่วโมง กดตัว M ก็จะเป็นนาที ถ้าเราจะให้มันทำงานเจ็ดโมงแล้วกดตัวนี้ครับ เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วแต่นะครับ นะก็กดมาเรื่อยๆก็จะให้ทำแล้วแต่ทำงานกี่โมงนะครับ ผมจะตั้งไว้ที่หกโมงเหมือนเดิมนะครับ ก็จะขึ้นหนึ่ง on พอกดตัว P อีกหนึ่งครั้งครับ กดตัว P อีกหนึ่งครั้งปุ๊บ จะสลับมาตรงนี้เป็นหนึ่ง off เราจะให้มันหยุดการทำงานในขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ย ในครั้งที่หนึ่งเนี่ยตอนหกโมงสี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเปิด สี่สิบ นาทีก็เปิดตัวนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่า ท่านใดอยากจะเปิดตอนเย็นอีกก็กดตัวนี้ปุ๊บเนี่ยจะสลับเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นสอง on ก็จะสั่งให้เขาเปิดได้อีกตอน ตอน กี่โมงก็ได้นะครับ สมมุติผมตั้งให้เขาเปิดตอนเที่ยงคืนนะครับ แต่ผมหุยกดผิดทำอย่างไรจะล้างค่าได้กดตัวนี้ครับ ซี อาร์ clear นะครับ กด clear ปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อกด P ครั้งหนึ่งก็จะเป็นสอง off นะครับ กดมาเรื่อยๆนะครับสาม on สาม off ผมตั้งสาม off ไว้ที่ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเผื่อวันไหนที่ผมมาแล้วผมเปิดแบบ เปิดแบบไม่ได้เปิด auto นะครับหกโมง เจ็ดโมงครึ่งทุกวันมันจะปิดเองอัตโนมัติ บางทีผมลืมผมเปิดน้ำไว้แล้วผมก็ลืมกลับบ้านไปก่อนนะครับ เจ็ด อ่า สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีมันก็จะตัดไฟอัตโนมัติทุกวัน เพราะฉะนั้นจะเปิดให้เปิด เราจะลืมไม่ลืมก็ห้าโมงครึ่งเนี่ยก็จะดับไฟนะครับ ถ้าเรากด P มาเรื่อยๆนะครับ ก็จะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ เก้า โอ้ทั้งหมดได้กี่ ได้ สิบหก ครั้งนะครับ มีทั้งหมด สิบหก โปรแกรม นะครับ ถ้าสมมุติเรากดอย่างนี้ เสร็จแล้วเราอยากกดมาหน้าปกติธรรมดาให้กดรูปนี้ครับ นี่เป็นรูป นาฬิกา กดปุ๊บก็จะมาอยู่ในเวลาปกตินะครับ ถามว่าตอนนี้เวลาเราทำงานเราต้องตั้งมันว่าเป็น auto แต่ถ้าเราอยากจะให้มันทำงานอัตโนมัติ เอ้ยไม่อัตโนมัติ เปิดเลย แล้วกด manual หนึ่งครั้งครับ ปุ๊บสถานะจะขึ้นว่า on ไฟสีแดงจะติด ปั๊มก็จะทำงาน ถ้าเรากดอีกหนึ่งครั้งปุ๊บ มันก็จะกลับมาที่กำลังเปิดปั๊มทำงานแล้วก็ auto ซึ่ง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีมันจะปิดอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าอยากปิดเองด้วยมือเรากด manual อีกหนึ่งที จะอยู่ในโหมด off แต่ยังไม่ auto เพราะฉะนั้นหกโมงเช้านะครับ มันก็จะยังไม่เปิด เราต้องกดอีกหนึ่งครั้งเพื่อที่จะให้มาอยู่ในโหมดของ auto มันจะทำงานอีกทีตอนหกโมงเช้านะครับ อันนี้คือ เป็นวิธีการที่ผมใช้ในการ เปิดปิดน้ำอัตโนมัติโดยใช้ timer นะครับ โดยใช้ timer แล้วก็ ไม่มี magnetic ลงทุนที่ประมาณ ไม่เกิน สองร้อย บาทนะครับ กับตัว timer ตัวนี้นะครับ ใช้ได้ นะครับ เหมาะสมสำหรับ ปั๊มน้ำที่ ใช้ไฟ หนึ่งแรง นะครับ ใช้ไฟน้อยๆนะครับก็สามารถใช้ timer ตัวนี้ได้นะครับผมใช้มาประมาณสองปีแล้วนะครับยังไม่ยังไม่พัง ยังไม่เกิดพังเคยใช้ timer แบบที่มันแบบหมุนๆนะครับแบบหมุนๆก็ ใช้ได้แต่เวลาไฟดับไอตัว timer ตัวนั้นอ่ะมันจะไม่ทำงานถ้าไอเจ้าตัวนี้นะครับถ้าเราถ้าไฟดับปุ๊บผมเอาคัทเอาท์ลงปุ๊บ เวลาก็จะยังเดินอยู่ตามปกติให้ไฟดับนานขนาดไหนเวลาก็จะเดินตรงตลอดเวลานะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการใช้ timer แบบง่ายๆนะครับของผมเอง วันนี้พอเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้โอกาสหน้าจะมาแชร์ความรู้นะครับ ที่เกี่ยวกับการทำเกษตรการรดน้ำในสวน ขอบคุณครับสวัสดีครับ